นะคนภูมิใจแกป้าแม่เซลน้ำมันได้แต่600ละ พี่สาวก็600แล้วเหรอ
ได้600เจ้า
600ละแสดง
ได้ปีนี้เจ้า
ป้าเซลพ่อเอิญเซลแหละเซลมาฮะ
เซลแม่เซล
เซลสีวัน
เซล แม่เซลเจ้าโอรูดน้ำเหนียวเจียงไง
แม่ ลมเหรอ
เจ้า
04โอ้อันนี้ได้แล้วก็ได้กดตัวก่อน
ฮะ อ๋อแม่ได้ก่อนเลยอีกได้700เลยอีกอิจฉา
04ประเกิด 04
จ้า แล้วเดี๋ยวความดันเท่าไหร่ ความดันเท่าไหร่แล้วพออีแม่พ้องกะมันก็ถ่ายอีแม่กะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อดันละกะอ๋อดันละกะวะแล้วความดันเท่าไหร่แม่เซียว
นี่ แม่เซลไหมเฮ้ แม่เซลความดัน
ความดันเท่าไหร่เบาหวานเท่าไหร่ ของข้าเจ้านี่หมีไม่ได้ไปตรวจเจ้า
แต่สามคนนี่มันต้องตักเนอะแม่โอเดสกับสามคนนี้เปิ้นบอกเปิ้นฉันใกล้ได้700แล้วฉันยังไม่อวดเธอเลยสาว2,000ว่ะได้600มาอวดกะกำลังได้นี่เหรอ
ฮะ ได้700ทำมาเป็นเอ็น ปีหน้าก่อนหอย700ถ้าเฮามาตาย
มาเดี๋ยวนี้ป้าหน้ากันถ้าเป็นรุ่นแม่ขอป้าหน้ากันเขามาถาม
เจ้า
จะถามอย่างเวลาป้าหน้ากันเขาจะถามว่า ถามอะไรอ่ะมูเนี่ยถ้าเขาป้าหน้ากันอ่ะ
แล้วไปถ่ายอีแม่เขาพ้องแหละไปมาจึ้งอยู่อย่างนี้ถ่ายไปต้องปุ้นพ้องถ่ายคนเฒ่าคนแก่ไปคนไปคนนั้น
อีแม่เขาป้าหน้ากับอีแม่เขาตักเรื่องอย่าง ลูกไปไหน
เจ้าอ้าว
ถามเรื่องลูกดิ
แม่
ลูกไปไหนอยู่ไหนแต่งงานแล้วกา
ไปถามอีแม่เลยเด่น
ทำงานอย่าง
ไปถามอีแม่เลย
สุมาแล้วเจ้า
จ้า ไปถามอีแม่เลย
แต่ประเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่อ่ะต้องถาม
ถามเลยอ้าวเริ่มถามเลยความดันเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้นะ เนี่ยมูเจ้ามูเนี่ยเวลาปะบัก
แม่ความดันตะไดแม่
เบาหวานเท่าไหร่
แม่นัดนี่มันมีเบาหวานแน่นอนไขมันตะไดแม่
ไม่น่ามีประโยคเดียวเขาลงเขานั่งรถจากเชียงใหม่มาปั๊บอีแม่ถามเขาตัวละกาสองขีดอะไรอ่ะ
ตรวจแล้วเรียบร้อย
วัยรุ่นสองขีด
แต่อีแม่ใส่แม่ว่ะลูกอ่ะเข้าไปหาอีแม่ใส่แม่กวยว่ะ
หน้าเป็นแล้ว
เป็นมาหมดแล้วเนาะจ้างมันก็เป็นตึงบ้านตึงเมืองพ่อหลวง
โอ้น้องเขาเป็นเรียบร้อยมาแล้วแม่
ในโซเชียลมันประกาศเหรอมูเป็นนะเนาะเพื่อไปแอล
ภูมิคุ้มกันขึ้นเป็น 900 พุ่นไปวัดวันนั้นอ่ะ
มูบ่เป็นเพื่อกักตัว
มันมูมาเป็นมันน้อยแหละมูเป็น
เนี่ยบอกเป็นก็เปิดน้ำเจียเนี่ย ไปไหนอยู่ก็คนยากขนาดเนี่ย
แม่ลม04กะแม่ลอยเหรอแม่ลอยเท่าไหร่
02มัน102
แม่ลอย02
อันนี้กับอันนี้เจ้ากัน
เท่ากัน
เต้ากันเต้ากันนี่เต้าเท่าไหร่
เท่ากันเซลเพ มันจะ
60กับเจ้า อ๋อนึกว่าเต้ากัน
เขาจะไปว่าสาว 2,000 มาได้แล้วเนอะ
มีลูกเต้ากันก่อน
นะ
มีลูกเต้ากันก่อน
มีลูกเต้ากัน
กี่คน แล้วมีผัวเต้ากันก่อน
เต้ากัน
สองคนเต้ากันนะ
วันนี้มันมีความสุขกูเจอไปถ่ายคลิปไปทำคอนเทนต์น่ะมีกันอ่อนวัยรุ่น
อายุก็เต้ากัน นะ
มึงว่ากูเท่ากันอย่างกูไม่ได้เท่ากูเกิดเมินว่ะ
วันนี้ดีใจมีลูกเดียวกัน
เขาแบบเท่าเขาไปเดือดร้อนเนาะเขาเกิดเมินเป็นอย่างเขาตายก่อนเขาก็เป็นผีรุ่นพี่
ว่า คือว่าไอ้วะ
อันมดลูกไหนมาแล้วเหลือเนี่ยตอบเนี่ย
เออมันจ่อย
ตัวลูกเชียงใหม่มากะ
มันหวาน หวานเนี่ยบ้าน้อยหันเริ่มใจเริ่มใจอ่ะ
อย่างปี้เป็นเบาหวานนี่กะ
มันหวานพี่บัได้ตรวจพี่บ่เป็น
อันนี้เพิ่นพี่ เงิน600นี่เพิ่นเผื่อลูกหลานเพิ่นเนอะ
นะ
แล้ว600ปีเหรอ
600อย่างกับพี่แบ่งสองคนแฟนพี่มีสองคน คน300เปาะเอาไปตีปอ
พูด300
ใช้การประหิมตายให้เปิ้นคนละ300บ่
ครับ
เป็นเดือนปะเออ
คน300ปอละ ถามท่านผอเราอาจารย์เราได้สไลด์กัน
นี่ก็เป็นข้าราชการหรอ
600ได้ละอาจารย์ บัตรเกษียณด้วยกัน บัตร